ตอนนี้นะฮะทีมงาน YouTube นะโดยการนำของ ลุงช่างนะฮะก็มาถึงที่ วัดป่าห้วยบงแล้วนะครับผมนะซึ่งจุดนี้นะก็จะมีการนะก่อสร้างนะฮะเมรุลอยนะนะฮะ ในการนะ ทำพิธีทางนะศาสนานะในการ นะฌาปนกิจนะฮะแด่พระสงฆ์เนาะนะครับซึ่งจะต้องมีการแยกออกมาจากนะเมรุปกตินะฮะ ก็นะนำโดยทางผู้ใหญ่ปานนะฮะ นะแล้วก็ทีมชาวบ้านทีมนางรำนะบ้านสรศรีนะฮะ ร่วมแรงร่วมใจนะครับ นะจะเห็นว่าตรง ตำแหน่งนะครับ เชิงตะกอนนะฮะ จะนะใช้นะ แผ่นพลาสติกสีดำคลุมเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะ นะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะป้องกันการเปียกชื้นนั่นเองนะฮะ
ใช้ผ้าผ้ายางดำเนาะ
อืมนะฮะแล้วก็นะคุณผู้ชมที่ร่วมบุญนะเข้ามานะฮะ ตั้งแต่นะเราเริ่มบอกบุญไปนะก็ นะ ส่วนหนึ่งนะฮะเราก็นะทำบุญไปนะในนามเจ้าภาพนะร่วมกันเนาะนะอีกส่วนหนึ่งก็คือมานะมอบให้กับทางคณะกรรมการวัดนะเพื่อร่วมนะในการสร้าง นะเมรุจำลองนะแห่งนี้ด้วยนะครับผมนะเท่ากับว่า นะก็ได้บุญสองทางอ่าสองทางเลยนะฮะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ
แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมบุญ
จุดนี้ก็บางส่วนนะบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีลักษณะของการเป็นแอ่งนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการนำหินคลุกนะฮะมาถมเนาะนะครับ นะเมื่อวานนี้นะหลายท่านก็คงจะได้รับทราบข่าวเนาะนะจาก นะช่อง YouTube นะฮะที่นะได้ทำคลิปไปแล้วเนาะนะว่ามีการแต่งตั้งนะ พระนุนะครับผมนะครับ ขึ้นเป็นรอง เอ้ยไม่ใช่นะต้องเรียกว่ารักษาการนะฮะรักษาการเจ้าอาวาสนะวัดป่าห้วยบงนะฮะเนื่องจากว่า พระลันดีนะหลวงปู่เนี่ยนะมรณภาพไปนะก็ต้อง มีคนที่มานะมีพระที่มาดำรงตำแหน่งนะชั่วคราวแทนนะฮะ
อะไร ยังมาจากไหน
เอาใครจะมีคำถาม
เสือเสือเสือ
ถาม
เสือ
ไม่ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะศึก เออ อ่า
ว่าถึกก็เวลาก็วัดขอพรรษา
เอาพรรษาแล้วแล้วได้รับตำแหน่งนี้ก็
มีมีผลต่อการตัดสินใจใหม่ไหมครับ
ไม่ก็ไม่กัดไม่ได้แม่นแค่นี้เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ ลงทะเบียนสอบนักธรรมตรีไปแล้ว ไปสอบนักธรรมตรีด้วย
อืม
ก็เลยมาอันนี้ก็เลย
เรียกตั้งนานไม่รู้เรียกตั้งนาน
ก็ยืนไฟสีเขียวอยู่
เออ
ถ้าเขายกไข่ลูก
ไม่เมื่อเมื่อกี้ก็มองหาอยู่ เมื่อกี้ก็มองหาอยู่
ว่าอย่าอย่าถวายพระเด้อมันเป็นของไหว้
ที่เอามาจากที่นู่นแหละ
ให้เขาเอาไม่อ้อมไม่เป็นว่าจะไหนต่อว่านั่นเลิกอ่ะ
จะลืมจะลืม
ก็ที่เขาว่าจะซื้อแล้วได้ได้รับตำแหน่งอย่างนี้เป็นยังไง
ดูมีสง่า
เลย
มีสง่า
ได้เป็นเจ้าอาวาส
ว่าเจ้าหลาเป็นรักษาการแทน
รักษาการเจ้าอาวาส
การแทนเจ้า
รักษาการแทน
มันก็ยังไม่มีเจ้าอาวาสหรอกวัดเพราะว่ายังไม่เป็นวัดอยู่ยังเป็นสำนักสงฆ์ ก็มีแต่รักษาการแทน
แน่นะ
จ้า
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะก็แต่งตั้งให้
อุปกรณ์มันมาเตรียม
เนี่ยดูคลิปพี่นิดไหมค่อยก็ดูอยู่นะแต่ค่อยลืม
อืม อ๋อ
ไม่เจ้า
มีมีมีฉายา
อ่านุ่มพงษ์ครับนุ่มพงษ์
อ๋อชะพระก็มีฉายาตั้งแต่บวชแล้วเนาะ
อ๋อเป็นฉายาเดิม
ฉายาเดิม
อ๋อ
อุปชามันก็เขียนมาเลย
อ๋อ
มันก็มีแต่อันนี้คือบ่ได้เปลี่ยน
จากคุโนเนาะ
ติตะ
จิตตะคุโน
ครับ หน้าใบตั้งอยู่ข้างหน้า ตรง
อนาคตข้างหน้า อาจจะ
ก็ว่ากันไป
สาธุแล้วเนาะ อยู่ได้ก็สาธุเลย
อาจจะได้เป็นเจ้าน้ำสาธุนำเด้อพระ
เป็นเบิดเป็นเบิดบุญบวชนี่แหละ
ไม่ตั้งแต่พระอยู่ที่วัดนี่สง่าราศีนะ
เนาะบ่ได้ถือบ่ค่อยได้ออกแดดเนาะ
อืม
อยู่ข้างนอกก็รอจน ดำจนกำหมดเลยเนาะ <laughs> บ่ค่อยได้ออกแดด
ภาษามามันมาเรียน
โอ้ยคนยังยากงานยากงาน
อืม
คนมามามันก็นั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
อันนั้นพยาบิดเราแล้วแต่อารมณ์เลย ให้งานอย่างที่เราแห่งบ่อนนะคนหลาย มันไกลบ่อนนะมันเดินทางไปมาลำบาก
แล้วก็ว่างสู่ฟังอยู่แล้วก็ดีใจน้ำลูก
เพิ่นบอกว่าคนลุก
บ่เลยคนโลกก็เจ๊เยื่อมนึงเรา
สาธุสาธุ
คนหิ้งลูกเรา
ภาษาบอกว่าคนลุก
ภาษาแล้วเราว่า อันเพิ่นบอกให้คอยเราคอยเราคนหิ้งลูกหรือย่าเอ้ย
อื ม
อันสาวนิตยาบอกเออเรา
อืม
เราคนหิ้งลูก เฮ้ยก็สาธุเลยได้
อืมสาธุสาธุนำเด้อ
บ๊ายบาย
พระ
สาธุสาธุด้วย
สาธุ
จบอยู่ไหนเนาะ
นี่ตลาด
อ๋อตั้งอยู่ตรงนี้
เออไปเราไป
ตรงหน้า
ไหน
อ่ะไป
ไปไหว้
เดี๋ยวนะฮะ ไปนะไหว้นะครับ กราบเคารพ สรีระสังขารแล้วกันเนาะนะฮะไม่รู้ว่าจะเรียกถูกไหมนะครับ ครับครับสวัสดีครับ ชาวบ้านที่มาช่วยงานนะครับ อ่านะคลิปนี้ก็ลงประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับ